เราจับหลักตรงนี้ให้ดีๆ พอสมมุติเราเจอความขัดเคือง ความกังวลเรื่องงาน เราไปรู้สึกว่าเป็นเรากังวล เจอความกลัวเป็นเรากลัว น้อยใจเป็นเราน้อยใจ แล้วมันเลยคิดต่อว่าเพราะคนนั้น เพราะคนนี้ เพราะเรื่องนั้น เพราะเรื่องนี้ มันไปต่อ แต่ถ้าเราหยุดแค่ตรงที่มันน้อยใจ เอาน้อยใจออก คุยออกมาเจอความกลัว เอากลัวออก เจอเสียใจ เอาเสียใจออก ของทั้งหมดที่มันกำลังคุยมานี้ คุยเพื่อเอาออก แล้วมันจะง่ายขึ้น เหมือนเคลียร์ของในห้อง เอาออกหมดเลยนะ ก็หยิบไปเท่าไหร่ก็หยิบเอาออก เอาออก เอาออกก็ง่าย แต่ถ้าบอกว่า อันนี้ของฉันนะ อันนี้ของเรา อันนี้ของคน พอมีของใครมันจะเคลียร์ไม่ออกแล้ว มันจะกลายเป็นของยากขึ้นไปทันที เพราะฉะนั้นของทั้งหมดเคลียร์เพื่อเอาออก เอาออก โกรธขึ้นมา น้อยใจขึ้นมา ขึ้นมาเพื่อเอาออก ทั้งที่อยู่ในชีวิตประจำวันก็ตาม ทั้งที่กำลังทำงานก็ตาม ทั้งที่ปฏิบัติอยู่ก็ตาม พอเราทำในใจนี้ดีแล้ว ตั้งเป้าหมายดีแล้ว ในการที่จะจับมันแล้วเอาออกนี่จะชัดเจนขึ้น แต่ต้องมีเป้าหมายและให้ข้อมูลที่ถูกต้องไว้ และเราก็สังเกตไปเรื่อยๆ พอคุยออกมาเสร็จปุ๊บ ให้สังเกตจะกี่ร้อยพันเรื่อง มันก็มีแค่รู้สึกชอบใจ แล้วก็รู้สึกไม่ชอบใจ รู้สึกเฉยๆ แล้วเราจะวางท่าทีกับมันยังไง จะกี่ร้อยพันเรื่อง เราสังเกตที่จิต พอรู้สึกชอบใจ เราไม่ไปเพลิดเพลินกับความรู้สึกชอบนั้น จะไม่ชอบใจ เราไม่ไปขัดเคืองกับความรู้สึกไม่ชอบนั้น เฉยๆเนี่ยเราก็เห็นความไม่เที่ยงเกิดดับเกิดดับเกิดดับไปเรื่อยๆ เราเลยสังเกตอยู่ที่จิต ไม่ได้ไปกังวลว่าเรื่องไหน ทั้งหมดคือไม่ไปดีใจ ไม่ไปเสียใจ ไม่ไปยินดียินร้ายกับทุกเรื่อง เราตั้งหลักไว้อย่างนี้ มันเลยไม่ต้องไปแก้ใครข้างนอก ไอ้ตัวความคิดเลยไม่ไปคิดต่อที่จะไปแก้ใคร มันเลยจบด้วยตัวมันเอง นี่เขาเรียกว่าจบที่จิตข้างใน ส่วนข้างนอกจะไปพูดจะไปอะไรก็ตาม แต่เพราะเราเคลียร์จากข้างในแล้ว เวลาไปพูดมันเลยพูดด้วยปัญญาเห็นเรื่องราวชัดเจน เขาเรียกว่าพูดแก้เรื่องราว พูดเฉพาะเนื้องาน แต่เราไม่ได้พูดด้วยความที่เราโกรธโมโห อย่างนี้มันจบด้วยเรื่องราวข้างนอก แล้วเราก็จบด้วยข้างในเช่นเดียวกัน นี่เรียกว่าประโยชน์ตนประโยชน์ผู้อื่นสำเร็จด้วยความไม่ประมาท